สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับพี่เมย์นะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ใช้สำหรับแอร์นะคะ เป็น V-Guard นะคะ VWI 500 ค่ะทุกคนค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถที่จะรองรับแอร์นะคะ ได้ถึง 2 ตันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ 2 ตันหรือ 24,000 BTU จ้านะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นที่ปรับและเพิ่มไฟไวมากนะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดคือ 130 โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินนะคะ 300 โวลต์ ปรับและเพิ่มไฟไวเวอร์ค่ะ บ้านอยู่ปลายสาย เดินสายไกล รากสายไกลนะคะ มีปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก ไฟไม่นิ่ง ไฟไม่เสถียรเนี่ย ต้องใช้ตัวนี้นะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่บอกว่าที่บ้านเนี่ยนะคะ เจอปัญหาเนี่ย ไม่ว่าจะที่บ้านที่สวนที่ไร่นะคะ ที่นานะคะ เจอปัญหาไฟตกนะคะ บอกปั๊มน้ำทำงานไม่ได้